ตอนนี้ต้นทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ต้นทุนณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะคะเนื่องจากว่ายังเลี้ยงอยู่ในระดับเล็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราคาดหวังและวางโรดแมพเอาไว้ก็คือว่าณปี 2560 เนี่ยเราคาดหวังว่าสาหร่ายจะให้น้ำมันเนี่ยด้วยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
150 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะที่สามารถแข่งขันได้กับดีเซลหรือจะอยู่หรือ
ตอนนี้น้ำมันดิบก็จะประมาณ100เหรียญได้ไหมคะ100 นิดๆค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะซึ่งก็จะอยู่ที่ราคาของตัวน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณหรือประมาณสัก30 บาทต่อลิตรนะคะณปี
อืม
2560 นะคะนั่นคือตัวน้ำมันที่เราได้ออกมา
อืมค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะนำไปผลิตตัวเป็นไบโอดีเซลต่อไปนะคะนั่นคือความคาดหวังของเราในอีก
ค่ะ
5-6 ปีข้างหน้าค่ะ
ก็คือสิ้นสุดโครงการในปี 2560
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราคิดว่าเราจะผลิตน้ำมันจากสาหร่ายได้ในราคา150เหรียญต่อบาร์เรล
ค่ะ ค่ะ ต่อบาร์เรลค่ะ
แล้วอันนี้ก็คือสามารถจะจำหน่ายให้คนได้ใช้เลยไหมคะ
คือถ้าณขณะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะเอานำมาผลิตเป็นไบโอดีเซลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือขยายการเลี้ยงเนี่ยณวันนั้นเนี่ยเราคาดว่าเราสามารถที่จะขยายการเลี้ยงเนี่ยเข้าไปอยู่ในระดับใหญ่ได้
อืม ค่ะ
นะคะซึ่งจะทำให้ต้นทุนเนี่ยถูกลงนะคะหรือต้นทุนอยู่
ค่ะ
ในเกณฑ์ที่เราสามารถกำหนดได้นะคะ
ค่ะ
ณวันนั้นเนี่ยก็จะสามารถที่จะมาผลิตเป็นไบโอดีเซลได้นะคะก็สามารถที่จะนำไปสู่ใน
ค่ะ
จำหน่ายในเชิงพาณิชย์ต่อไปได้ค่ะ
อืม ค่ะตอนนี้เนี่ยเรามีการสกัดน้ำมันจากสาหร่ายมาใช้บ้างยังคะดรสวิทย์ได้สกัดมาลองทำเป็นไบโอดีเซลหรือยังคะ
คือ ในระดับห้องปฏิบัติการมีครับแต่ว่ายังไม่อยู่ในระดับที่จะมีปริมาณมากเพราะว่า
ค่ะ อืม
ขั้นตอนการวิจัยเนี่ยยังอยู่ในระยะเริ่มต้น
ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่าโครงการผลิต
อืม
ไบโอดีเซลจากสาหร่ายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราในมุมมองของคนวิจัยเนี่ย
อืม
มันยากมากเป็นโครงการที่ต้องอาศัยความร่วมมือความพยายามอย่างยิ่งเลย
ค่ะ อืม อืม
นะครับแต่ว่าในมองอีกแง่หนึ่งของคนทำงานเราก็บอกว่าเป็นโครงการที่ท้าทายมากเช่นกัน
ค่ะ อืมคิดว่าสำเร็จไหมคะนักวิจัย
นะครับ เราพยายามที่
อาจารย์รู้
ด้วยครับ
ว่าสำเร็จไหมคะมันยากมากเนี่ยมันจะสำเร็จสามารถออกไปเป็นเชิงพาณิชย์ได้หรือเปล่าคะ
ใช่ แต่ว่า
คือในแง่ของนักวิจัยเราก็ต้องคิดว่ามันสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเราก็คงจะไม่ทำวิจัย ทีนี้อย่างที่อาจารย์สรวิทย์ว่าเนี่ยก็คือว่ามันเป็นโครงการที่ยากและท้าทาย
อืม
ถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ว่าที่สำคัญคือราคาเท่าไหร่เพราะเราต้องไปแข่งกับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ปาล์มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมัน
หรือน้ำมัน
หรือ
ค่ะหรือน้ำมัน
ดีเซล
ใช่
ดีเซล
อื่นๆน้ำมัน
ค่ะ
ค่ะ
ดีเซลอื่นๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อยากของมันก็คือสาหร่ายที่แม้เราจะเลือกได้แล้วมีน้ำมันสูงเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะสามารถลดต้นทุนการผลิตโดยที่ว่าเราไปดูสารอาหารที่ราคาถูกลงได้ไหม
อืม ค่ะ
แล้วสาหร่ายที่เราเลือกมาเนี่ยจะนำไปเพาะเลี้ยงในระดับใหญ่กลางแจ้งได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญมากนะคะ
อืม ตอนนี้อยู่ในห้องแลบอยู่
ใช่ครับต้องเสริมอาจารย์พิชยานิด
ค่ะ
ค่ะ
นึงว่าและทั้งหมดเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยด้วย
จริงๆประเทศไทยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับสาหร่ายไหมคะ
ก็ ถ้าพูดอีกทางหนึ่งนะครับ
ตามธรรมชาติค่ะ
โรงงานผลิตสาหร่าย
ค่ะ
นะฮะสาหร่ายสไปรูลิน่าหรือสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยแห่งแรกของโลกอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
อ๋อค่ะ
ถึงจะเป็นของญี่ปุ่นที่มาตั้งในประเทศเราก็ตาม
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเองก็มีสภาวะที่เหมาะสมในระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ไม่ได้เหมาะสมที่สุดเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าสายพันธุ์สาหร่ายตัวนั้นเป็นชนิดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีที่เราต้องรองรับก็คือว่าไม่ใช่แค่
ค่ะ อืม ค่ะ
คือโครงการแบบนี้ไม่สามารถที่จะเพียงแต่ไปซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศเข้ามาใช้งาน
อืม กำลังจะถามอาจารย์ว่าต่างประเทศ
ครับ ครับ
มีเขามีคิดค้นการสกัดน้ำมันจากสาหร่ายสำเร็จไป หลายประเทศหรือยังคะ
มี หลายประเทศก็เริ่มมีการเคลมตรงนี้นะครับบางประเทศก็มีแต่ว่าระบบแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างเทคโนโลยีหรือว่าเราเรียกว่าองค์ความรู้โน้ตฮาวต่างๆที่แต่ละประเทศทำเนี่ยนะครับก็ยังมีความเหมาะสมกับแต่ละประเทศจะต่างกันค่อนข้างมากในประเทศไทยเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ แต่ละประเทศ อืม เพราะฉะนั้นไม่สามารถถ่ายทอดโน้ตฮาวมาสู่ประเทศไทยได้เพราะว่าสภาพอากาศไม่เหมือนกัน
ใช่ครับมันคือไม่ใช่เทคโนโลยีที่ซื้อสำเร็จได้ ถึงจะซื้อ
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะต้องมาพัฒนาวิจัย
มาปรับให้มัน
มาปรับให้
อยู่ดีใ
เข้า
เข้ากับประเทศเราใช่
ช่ แต่ว่าในโครงการที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากไม่เป็นเราเรียกว่าเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับของประเทศที่เราได้ปตท.ซึ่งเป็นบริษัทที่มีวิสัยทัศน์ในการมองระยะไกลและกล้าที่จะลงทุนพัฒนา
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และดึงหน่วยงานวิจัย
ระดับหัวกะทิมาทั้งนั้นเลยนะคะ
5แห่งมาทำงานด้วยกันซึ่งปกติเราจะเห็นว่างานวิจัยร่วมกับ
ค่ะ ต่างคนต่างทำ
ต่างคนต่างทำใช่
แต่ละมหาวิทยาลัยแต่ว่าครั้งนี้เราทำงานด้วยกันเป็นทีมเดียวกันนะฮะแล้วก็เราคิดว่าเราจะพยายาม
ค่ะ
ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันครับ
ค่ะและปัญหาอุปสรรคค่ะอาจารย์บุษยาที่สำคัญสำหรับนักวิจัยประสบเนี่ยคืออะไรคะในโครงการนี้
โครงการที่ยากในส่วนของมจท.นะคะในแง่ของการคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยก็คืออย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะว่านอกเหนือจากการคัดเลือกสายพันธุ์ที่มีน้ำมันสูงแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายประเทศเขาก็จะแบบ เคลมว่าเขาผลิตได้น้ำมันสูงเนี่ยแต่พอเอาไปสู่
ค่ะ
การผลิตจริงๆที่จะต้องออกไปเลี้ยงข้างนอกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมีอุปสรรคนานาประการเช่นว่ามันไม่ชอบ
อืม
ภาวะอากาศแบบบ้านเราแสงสูงเกินไป
ค่ะ
เราก็จะต้องทำความรู้จักกับไอ้สายพันธุ์ที่เราคัดเลือกมาให้ดีขึ้นนะคะว่า
อืม อืม
ระดับแสงขนาดไหนที่มันทนได้ระดับแสงขนาดไหนที่มันชอบ
ค่ะ อืม
แล้วก็ระบบการเพาะเลี้ยงเนี่ย บางสายพันธุ์เนี่ยพอออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็จะมีการปนเปื้อนของสายพันธุ์อื่นๆนะคะ
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่จะ
ค่ะ อุปสรรคอย่าง
ใช่
ต้อง
หนึ่ง
ใช่ครับ
ทำร่วมกับการออกแบบ
อืม การเพาะเลี้ยง
ระบบเพาะเลี้ยงด้วยนะคะ
ใช่
อืมอืมค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นข้อยากนะคะ
ค่ะแล้วระบบเพาะเลี้ยงตอนนี้ของเรานี่พยายามพัฒนาในจุดนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์พิทยาบอกแล้วก็เสริมให้นิดนึงว่าสายพันธุ์สาหร่ายที่เราใช้ทั้งหมดเป็นสายพันธุ์ที่เราคัดเลือกในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเป็นทรัพยากร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเป็นสาหร่ายที่อยู่ในประเทศไทย
ใช่เป็นทรัพยากร
ค่ะ
ค่ะ
ของเราเอง
ค่ะ
นะครับทีนี้ เมื่อเราได้สายพันธุ์แล้วเราจะต้องมีกระบวนการเลี้ยงที่เหมาะสม แล้วก็มีอุปกรณ์คือเครื่องไม้เครื่องมือที่เหมาะสมในการเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีการพัฒนาทั้งการเลี้ยงในระบบปิดนะครับอยู่ในถังเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเป็นระบบปิดหมายถึงว่า เขาจะสะอาดใช่เราควบคุมได้แล้วก็มีความสะอาดสูง
ควบคุมทุกอย่างไว้เลย ค่ะ
แต่ว่าระบบพวกนี้ต้นทุนมันสูงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ระบบปิดควบคู่กับระบบเปิด
ค่ะ
นะครับในระบบเปิดก็คือระบบจากเลี้ยงขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวเซลล์เขาแล้วก็มา
อืม
ทำการสกัดไบโอดีเซลในขั้นสุดท้าย
เลี้ยงในน้ำเสียได้ไหมคะอาจารย์
เราพยายามอยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าน้ำเสียเองมีสารอาหารบางประเภทที่เหมาะสมกับการเติบโตของสาหร่ายแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกประเภท
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเองเราก็ต้องเลือกเหมือนกัน
เรียกว่าน้ำเสียประเภทไหน
ครับใช่
ค่ะ
ที่จะเลี้ยงสาหร่ายได้
ฮะใช่ ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเลี้ยงในน้ำเสียได้มันก็จะดีมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็จะครบวงจรนะคะ
มันจะครบวงจรเลย
ใช่ครับ
ใช่
และจริงๆสาหร่ายเนี่ยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ประเด็นนั้น